นี่ลุงทำอะไรก่อน
แห้ง
แห้งก่อนนะเอาโอเค
เราแห้งให้ก่อน
ถูกต้องนะมันจะได้ไม่อืด
อันนี้คือ เราไม่ได้เล่นเราไม่ได้ speed นะลุงเขาเร็วเอง
ตามสไตล์
ตามสไตล์เห็นไหม
เอากุ้งทอดจานหนึ่งด้วย
เอามีกุ้งทอดด้วยเหรอ
เออ
คือ signature ของนี้ร้านนี้คือกุ้งทอดนะ
อืม
เอาแล้วเว้ย โอ้โหถ้าลำได้ลุงลำไปแล้ว
อืมคุยได้คุยได้พูดได้ตามปกติเออ
ที่มันแคบ
เฮ้ยโอ้โหดูดิเส้น ลุงรีบจัง <laughs> โอ้โหโอ้โหโคตรไว
นี่
นี่ครับความเก๋าอยู่ตรงนี้ครับ
อันนี้แห้ง
ครับ อ่า อันนี้เสร็จยังลุงยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อยให้เห็นหน้าหน่อยโอเคเอา
อันนี้เสร็จ
เรียบร้อยต่อเลย
อ๋อตกลงอะไรแห้งเท่าไหร่นะ
มีมีบะหมี่โฟเนาะ
มันมีโฟจ้ะ
มีโฟแล้วก็เล็กยำเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะโอเคจัดเลยจ้ะ
กุ้งจานหนึ่ง
กุ้งหนึ่ง
อ่า
ตามไม่ทัน
จาน
มีแต่คนไม่ทันเว้ยแต่ผมทันเว้ยผมเก็บได้ทุกช็อตของลุงอ่ะ
ไฮสปีดมากเลย
แกไม่รอดแน่
<laughs>
เอาตะวายเออ นะครับ โอ้ ก่อนจะเป็นเขาเรียกก่อนจะเป็นกุช่างก๋วยเตี๋ยวเป็นช่างตัดผมมาก่อนนะ
ไม่ได้เป็นอะไร
<laughs> ผมตลกไหมลุง ลุงบอกมันไม่ตลกมันกวน
อืม โอ้ยใช้สมาธิ
ป้าบอกว่าไอ้หนูคนนี้มันชอบมากวนสมาธิจุงจังเลย โหดูน่ากินว่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะเราเนี่ย
อืม ขายมากี่ปีแล้วเฮียเตยฮะ เออจำได้ป่ะ
สี่สิบกว่าสี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
สี่สิบเลย
ตั้งแต่หน้าสมาคมอ่ะ
เออไม่ถึงเหรอ
เอ้ยเลยแล้วด้วย
เหรอ
โอ้
เลย
เรียบร้อยลงโชว์เลยนะ ใส่กุ้งด้วยเหรอ
ใส่
ไหนโชว์แป๊บนึงเอาโอเคอ้าวเรียบร้อยจัดต่อเลย
เออ
อ่าแล้วอะไรอีก
อ่าเล็กยำเล็กหมูต้มยำ
เส้นเล็กยำเออ
ตั้งแต่อยู่หน้าสมาคมตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวชามละแปดบาท
เออใช่ใช่
ขายแต่ชามละแปดบาทตอนนี้เท่าไหร่
เออ
ตอนนี้สี่สิบสี่สิบสี่สิบห้าห้าสิบ
เออใช่ใช่
โอ้โห
ตอนนั้นหมูเพิ่งจะโลไม่ถึงร้อยเอง
เออ
โลเพิ่งจะสี่สิบห้าสิบ
รอ รอยาวเลยตอนนั้นอ่ะ <laughs>
ตอนนั้นมันที่จอดรถมันมีเยอะ
อืม
ตรงนี้บางที่จอดรถไม่ค่อยมี
นี่เล็กต้มยำนะ
โอ้โหรวนไม่ยั้งเลยนะนี่นะ
นี่
ระวังตรงนี้มันร้อนนะ <laughs> เดี๋ยวจะโดน
อืมอืม
โดนแล้วไม่คุ้ม
อืม
นี่ครับโอ้โหดูน่ากินมากหมูเตาะผมก็ชอบอู้ยลุงลุงลุงน่ากินว่ะ นี่โอ้โห สุดยอดเลยครับ
เอาหมี่แห้งคะน้าตัวสองหมี่แห้งคะน้าตัว
น่ากินมากเลยลุง
อ่าเรียบร้อย
สุดยอดอ่ะชายหน่อยนะนี่ครับโอเคเรียบร้อยวางเลย